แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 19 แบบฝึกหัด 1.7 หา หรม.ของจำนวนที่กำหนดโดยการแยกตัวประกอบ ข้อ 1 18 และ 27 การหา หรม.โดยการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ซึ่ง ทุกจำนวนต้องเป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ 18 ก็จะเขียนได้ว่า 2 คูณ 3 คูณ 3 2 เป็นจำนวนเฉพาะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ 2 คูณ 3 เป็น 6 6 คูณ 3 เป็น 18 ต่อไป 27 ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 3 คราวนี้เวลาหา หรม.จะดูเฉพาะตัวที่เหมือนกัน นะคะ ตัวที่เหมือนกันก็จะมี 3 แล้วก็ 3 นะคะ ถ้าเหมือนกันนำมา 1 ตัว เหมือนกันนำมา 1 ตัว ก็จะได้ว่า ดังนั้น หรม.ของ 18 และ 27 คือ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 3 จากตัวช่อง สีฟ้านะคะ มา 1 ตัว 3 จากสีเขียวอีก 1 ตัว มาคูณกันนะคะ ได้ 9 ข้อ 1 ตอบ 9 ข้อ 2 30 และ 45 30 แยกตัวประกอบได้ว่า 2 คูณ 3 คูณ 5 45 แยกตัวประกอบเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 5 ดูเฉพาะตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ 3 แล้วก็ 5 ดังนั้น หรม.ของ 30 และ 45 คือ 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ข้อ 2 ตอบ 15 ข้อ 3 56 และ 70 แยกตัวประกอบของ 56 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 7 2 เป็นจำนวนเฉพาะ 7 เป็นจำนวนเฉพาะ แยกตัวประกอบของ 70 เท่ากับ 2 คูณ 5 คูณ 7 2 5 7 เป็นจำนวนเฉพาะ ดูเฉพาะตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ 2 แล้วก็ 7 ดังนั้น ห.ร.ม. ของ 56 และ 70 คือ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 ข้อ 3 ตอบ 14
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ